ใครคือครู ครูคือใครในวันนี้ ใช่อยู่ที่ปริญญามหาศาล ใช่อยู่ที่เรียกว่าครูอาจารย์ ใช่อยู่นานสอนนานในโรงเรียน ครูคือผู้ชี้นำทางความคิด ให้รู้ถูก รู้ผิด คิดอ่านเขียน ให้รู้ทุกข์ รู้ยาก รู้ภาคเพียร ให้รู้เปลี่ยนแปลงสู้ รู้สร้างงาน ครูคือผู้ยกระดับวิญญาณมนุษย์ ให้สูงสุดกว่าสัตว์เดรัจฉาน ปลุกสำนึก สั่งสม อุดมการณ์ มีดวงมารเพื่อมวลชนใช่ตนเอง ครูจึงเป็นนักสร้างผู้ใหญ่ยิ่ง สร้างคนจริง สร้างคนกล้า สร้างคนเก่ง สร้างคนให้ได้เป็นตัวของตัวเอง ขอมอบเพลงนี้มาบูชาครู
คุณครูคือแม่ คือพ่อสานก่อชีวิต นักเรียนคือศิษย์ มีครูชี้ทิศบอกทาง ครูเป็นผู้ให้ ใส่ใจนักเรียนไม่ห่าง พิษภัยโหดร้ายรอบข้าง ครูสร้างกำแพงกันภัย พวกหนูซึ้งในความดีที่ครูให้มา แรงรักแรงปรารถนา ที่ครูเมตตามอบให้ สั่งสอนศิษย์ดี หน้าที่ครูเอาใจใส่ ไม่รู้คุณครูแนะให้ หวังใจให้ดีส่งผล ครูเดินทางมา ผ่านวันเวลานานนัก นักเรียนประจักษ์ ว่าครูรักศิษย์ทุกคน แม้คุณครูด่าแต่แววเมตตาเจือปน หวังดีแม้มีคำบ่น ทุกคนซึ้งใจคุณค วันนี้คือวัน คุณครูจะต้องจากลา นักเรียนขอกราบบูชา คุณค่าที่ควรเชิดชู ขออวยพรให้ มีชัยเถิดนะคุณครู ความดีที่ครูมีอยู่ ช่วยชูให้ครู สบาย ครูเดินทางมา ผ่านวันเวลานานนัก นักเรียนประจักษ์ ว่าครูรักศิษย์ทุกคน แม้คุณครูด่าแต่แววเมตตาเจือปนหวังดีแม้มีคำบ่น ทุกคนซึ้งใจคุณครู วันนี้คือวัน คุณครูจะต้องจากลา นักเรียนขอกราบบูชา คุณค่าที่ควรเชิดชู ขออวยพรให้ มีชัยเถิดนะคุณครู ความดีที่ครูมีอยู่ ช่วยชูให้ครู สบาย
ครับในโอกาส ของงาน เกษียณอายุของท่าน รองจำนงจารุพงศวิทย์และ คุณครูประดับศิลป์คำดีบุญ ก็ขอแสดงความยินดีเป็นอย่างยิ่งที่จะได้ พักผ่อนไปตลอด และก็ขอให้ใช้ ชีวิตในบั้นปลายของวัยเกษียณนี้ อย่างมีความสุข ทั้งสองท่าน
ครับในโอกาสที่ท่านรองผู้อำนวยการจำนงจารุพงษ์ทวิตและก็คุณครูประดับศิลป์คำดีบุญนะครับที่ได้เสียสละทุ่มเท ให้กับลูกหลานของพวกเรานะครับให้มีความเจริญก้าวหน้าวันนี้ถึงเวลาที่ท่านจะต้องได้ไป สู่เส้นทางของหกสิบเอ็ดแล้วนะครับก็ขอให้ท่านได้ประสบความสำเร็จนะครับในชีวิตในการงานขอให้มีสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยและกราบขอขอบคุณท่านนะครับทั้งสองที่ได้เสียสละทุ่มเทสร้างความเจริญก้าวหน้าสร้างความอบอุ่นให้กับครอบครัวของธาตุโพนทองวิทยาคมตลอดมานะครับ
ขอแสดงความยินดีกับท่านรองจำนงจารุพงษ์ทวิตนะครับ แล้วก็คุณครูประดับศิลป์คำดีบุญนะครับ ที่ปฏิบัติหน้าที่ จนถึงวาระ หกสิบ ปีนะครับ ขอให้ชีวิต มีแต่ความรุ่งเรืองนะครับ สุขภาพแข็งแรงนะครับ เป็นที่ปรึกษาน้องๆต่อไปในอนาคตนะครับ ขอบคุณครับ
จากใจถึงท่านรองจำนงจารุพงษ์ทวิตและคุณครูประดับศิลป์คำดีบุญ ที่ท่านจะเข้าสู่เส้นทางที่ หกสิบเอ็ด ขอให้ท่านทั้งสองมีความสุขสุขภาพแข็งแรงตลอดไปนะคะ
ค่ะ เนื่องในโอกาสงานวันเกษียณอายุราชการของท่านรอง และก็อาจารย์ประดับศิลป์นะคะ หนูผู้พันตรีพรหมสุวรรณก่อนอื่นต้องขอขอบคุณท่านรองนะคะ ที่ช่วยสอนงานต่างๆมากมายให้แม้ว่าจะเป็นช่วงระยะเวลาสั้นๆ แล้วก็ ขออวยพรให้ท่านรองนะคะ ใช้ชีวิตหลังเกษียณอย่างมีความสุขสุขภาพแข็งแรงค่ะสำหรับอาจารย์ประดับศิลป์ก็ขอขอบคุณนะคะที่ช่วยเหลือหนูในเรื่องของเวรยามในช่วงแรกๆที่หนูมานะคะแล้วก็หนูขออวยพรให้อาจารย์สุขภาพแข็งแรงแล้วก็ใช้ชีวิตหลังเกษียณให้มีความสุขที่สุดเลยค่ะ
ค่ะ เนื่องในโอกาส งานเกษียณอายุราชการของท่านรองจำนงจารุพงษ์ทวิตและคุณครูประดับศิลป์คำดีบุญ ท่านก็ขอให้ท่านทั้งสองประสบแต่ความสุข สุขภาพแข็งแรงปราศจากโรคภัย แล้วก็ต้องขอขอบคุณ ท่าน ท่านรองจำนงและคุณครูประดับศิลป์นะคะ ที่ให้ความกรุณาเมตตาต่อคุณครูผู้น้อยอย่างแพนเสมอมาค่ะ ขอบคุณค่ะ
เนื่องในโอกาส วันเกษียณอายุราชการท่าน รองผู้อำนวยการจำนงจารุพงษ์ทวิตนะครับและคุณครูประดับศิลป์คำดีบุญนะครับขอให้ท่านทั้งสองมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงนะครับ และใช้ชีวิตใน ช่วงเวลาที่เกษียณให้มีความสุขนะครับปราศจากโรคภัย ร่ำรวยเงินทอง ครับ
ในโอกาสพิเศษนี้นะคะ ขออวยพรให้ ท่านรองจำนงจารุพงษ์ทวิตและก็คุณครูประดับศิลป์คำดีบุญนะคะ ที่ท่านได้อยู่กับเรามานะคะ จนถึงวันสุดพิเศษวันนี้นะคะ ขอให้ท่านทั้งสองมีแต่ความสุขนะคะ มากมาย แล้วก็ขอให้ท่านมีสุขภาพแข็งแรงนะคะ เป็นที่รักของทุกๆคนตลอดไปค่ะ
สวัสดีค่ะ พี่จำนงพี่ประดับศิลป์ เนื่องในวาระ วันเกษียณอายุราชการนะคะ ตลอดที่เราทำงานร่วมกันมาตั้งแต่ปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบหก จนถึงพศสองพันห้าร้อยหกสิบสาม ก็เป็นเวลา ยี่สิบเจ็ด ปีนะคะ ที่พี่ได้ตรากตรำ อุทิศตน อุทิศเวลา อุทิศความรู้ที่มี เพื่อร่วมสร้างโรงเรียนธาตุโพนทองวิทยาคมของเราให้เจริญรุ่งเรืองจนถึงวันนี้ วันที่พี่ครบเกษียณอายุราชการ น้องก็ขอให้พี่มีสุขภาพแข็งแรง และมีความสุขมากๆในอายุเกษียณนะคะ สวัสดีค่ะ
ครูเดินทางมาผ่านวันเวลานานนัก นักเรียนประจักษ์ ว่าครูรักศิษย์ทุกคน แม้คุณครูด่าแต่แววเมตตาเจือปนหวังดีแม้มีคำบ่น ทุกคนซึ้งใจคุณครู วันนี้คือวัน คุณครูจะต้องจากลานักเรียนขอกราบบูชาคุณค่าที่ควรเชิดชู ขออวยพรให้มีชัยเถิดนะคุณครู ความดีที่ครูมีอยู่ช่วยชูให้ครู สบาย